มันสวยดอก
ค่ะ น้องทุกคนมากค่ะ กำลังทำพิธี
เดี๋ยวไปพุ่นแล้วอยู่ทั้งพุ่นแล้ว
ทำพิธี
ไอ้มือขึ้นมา
เรียนบาทนั่นละมอง
พ่อพาม พ่อพามกำลังทำพิธีค่ะ
เขาอยู่
มาแต่
แต่กันหากัน เดี๋ยว
นี่ไปนี่ไปเอิ้นบอกเขาอยู่นี่เขาแต่งอยู่นี่
โทรศัพท์นี่เป็นบ่ได้เหรอ
มีก็โยนลงน้
ไว้
ไอ้ว่าถือกันจ้ะว่าถือมันหนักจริง
ถือหนักนี่ เขาเอาไปใส่อยู่อย่างอื่นพุ่นเขากินไปอยู่หมด เขากินนี้จากนี้ไป
ให้เขาทันสมัยได้ไหมตี
ว่างเขา ที่สอบที่สอบเขาเขา
ว่าอันนี้ทายจังหากเจ้าทายเลยจ้ะ
โทรมาบอกเลย
ใต้ตัวแจกยกได้กองตลาดเขาตัวบอก
ผมใส่ก็ได้ผมก็ว่าก็ได้
ได้แนวนั่งไป
บ่เหลือ
คุณแล้วจับตกน้ำไทย
บาทคุณแล้วมันบ่มีมอง
เนี่ยนั่งเนี่ย
มาแล้วค่ะพี่น้องพ่อพามกำลัง ทำพิธี
ที่สำคัญเอาโทรศัพท์กับของไทยแต่ว่ามันมีหูเจ้าของอยู่แล้วล่ะ
ไปยืนนี่ทายให้
เจ้าของบ่ติดติ
รู้เจ้าของมาติดแล้วกัน
เป็นมือกล่องเลย
เอาเขาใส่ขุนไปใส่ทั้ง
ถือดากถือดากมาเองนะที ถือดากมาเอง
ใส่ใส่ใส่
พุ่นพุ่นทางนั่งพุ่น
เมื่อยตลอดเนาะ เป็นโดนแรงเทียนี่ เอามันแม่นเด้อ เอาแม่นๆเด้อ
เอาไอ้เจ้ามือเก่ง
<laughs> แม่นแม่น สามตัวเลยติ
มือเจ้าของเลย
โอ้เอาใส่หันติดปะ อือ แกะออกใส่
เพิ่นว่าผู้ใส่หน่อยเพิ่นให้เอามาใส่
ติ
เขาคือใส่หน่อยแต่เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่าใส่บ่เต็มติ
เออ
คือมาหน่อยซะนะ
นี่เลยของของ
พ่อบ่นี่
เดี๋ยวจะมือห้องไห้ของห้องไห้ทุกวันเลย
วันนี้เขาอัน30
โทษเด้อโทษเด้อจังหัวเจ้า
ไปอยู่ห้องไปอยู่ห้อง
กระเทินไห้อันเฮ็ดหยังเนาะ คนเสือก็เสือ แต่ว่าคนเสือก็บ่ได้ย่านนี่ล่ะ
ยังบ่ถือกระจาย
มันอันจังได๋ก็สู้แม่นทันแล้ว
อันไปก็ซื้อติ
แต่ว่า สู้เขาบ่ได้จักเทื่อ
เดี๋ยววันนี้
กำลังทำพิธีค่ะ
1 มีนานี่ล่ะ
เข้าใจ 30 บาท เขาบอกแล้วไอ้ว่า แต่ว่ามันติดแท้ๆ 30 บาทเขามา 20 บาทเขา
รัฐบาลอย่างเดียว ถือว่าถือกระซัง
อ่ะได้เลิกงามยามดีแล้ว
พ่อใหญ่แก้วท่านเดียว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กำลังทำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวไป
อิมัส
ป้าเดี๋ยวเอาขึ้นมาเทิงบ่
อิสาภาเชสันติเทวา
ไว้นี่เลย
มหิทธิกา เอปิตัมปิอนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ สุพยัญชนะสัมปันนังโภชนัง ปริภุญชันตุเทวามหิทธิกา สัพพะโทสัง ขมันตุ สทาโสตถีภวันตุเต สาธุ สาธุ วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดี ชาวบ้านโคกสะอาด
โอ้ ไม่บ่ดี ไม่บ่ดี
หมู่ 3 ก็ดี หมู่ 11 ก็ดี หมู่ 15 ก็ดี จะได้ทำพิธีทำบุญ เพื่อลบล้างดวงวิญญาณทั้งหลายที่หมักหมมอยู่ป่าช้าเก่า สถานที่เคยได้ทับถมดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ลูกหลานพี่น้องที่ผ่านมาเกือบจะ 100 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย ตลอดทั้งปุตตกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพตัง อัตถิกาเยกายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโส ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุคโต นะโมพุทธายะ ขอแต่ท่านท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของทั้งภูตผีปีศาจทั้งยักษาทั้งหลาย